อะไรเอ่ยตอนมาไม่เหมือนตอนกลับคะล่าสุดทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็ต้อนเซเลนสกี้จนเข้าตาจนแล้วล่ะค่ะล่าสุดนะคะก็บอกว่าจะต้องใช้หนี้มาทั้งหมดนะคะหนี้ของสหรัฐที่ช่วยเหลือไปเนี่ยประมาณ สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยการไปขุดแร่ขุดน้ำมันขุดก๊าซธรรมชาติมาแลกนะคะมาใช้หนี้สหรัฐนะคะไม่อย่างนั้นแล้วมีทางเลือกเดียวก็คือกลับไปอยู่กับรัสเซียนั่นเองค่ะดูเหมือนกี้เองตอนนี้จะมีทางเลือกแค่สองทางเท่านั้นนะคะโดนัลด์ทรัมป์มาก็สะเทือนกันทุกหย่อมย่าแต่ดูเหมือนแล้วจะสะเทือนมากสุดคงเป็นพี่กี้ของเราเนี่ยแหละค่ะเพราะทรัมป์บอกแล้วนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไร้สาระมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะเหตุการณ์เมื่อสามปีที่แล้ววันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ถ้าเขาอยู่นะคะไม่ใช่ไบเดนอยู่นะคะทรัมป์เองต้องการที่จะปิดจ็อบให้ได้เร็วที่สุดทรัมป์เองก็ไม่ได้เรียกได้ว่า ล้าง งบประมาณนะคะรายได้ทั้งหมดไม่ใช่แต่เฉพาะเคียฟแต่เป็นทั่วโลกเลยแล้วก็ในบ้านของสหรัฐเองด้วยนะคะเพราะว่าหนี้ตอนนี้สามสิบหกล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะทะลุเพดานหนี้ขยายเพดานหนี้ไปหลายรอบแล้วสูงสุดในประวัติการณ์นะคะแม้กระทั่งเหรียญ เอ่อเหรียญดอลลาร์ค่ะก็จะสั่งเลิกทำนะคะเพราะว่ามันได้ไม่คุ้มเสียต้นทุนมันสูงนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ใช้เป็นระบบโอนเงินระบบ สกุลเงินดิจิทัลกันหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยรัดเข็มขัดทุกประการเลยนะคะก็เซเลนสกี้เนี่ยเคียฟเองเนี่ยถือว่าเป็นงบก้อนโตเลยเพราะฉะนั้นตอนมาเนี่ยไม่เหมือนตอนกลับนะคะไม่รู้จะเอาจากไหนมาใช้หนี้นะคะสำหรับทางด้านของเซเลนสกี้ค่ะก็ดูกันต่อค่ะแล้วก็คงจะมีการเจรจาปิดจ็อบกันนะคะตามที่ให้สัญญิงสัญญาเอาไว้แล้วทรัมป์เองกับปูตินคงจะได้มีโอกาสเจอกันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เจอเนี่ยก็ยกหูหาไปก่อนแล้วในสัปดาห์นี้ค่ะทรัมป์เองก็จะให้เซเลนสกี้เนี่ยมาพบที่สหรัฐนะคะเพื่อที่จะมาคุยกันว่าจะเอายังไงนะคะแต่ก็คงเป็นเงื่อนไขเดิมนั่นก็คือต้องไปเอาของไปเอาสมบัติของเคียฟนะคะสมบัติของชาติทรัพยากรของเคียฟเนี่ยมาแลกกับความช่วยเหลือมาแลกกับการใช้หนี้นะคะของฟรีไม่มีอีกต่อไปแล้วนะคะโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันค่ะเชื่อและเขาก็ทำได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นปานามาอ่าวเม็กซิโกนะคะแคนาดานะคะสิ่งต่างๆที่เขาต้องการตอนนี้เขาก็ได้อยู่นะคะนอกเหนือจากทางด้านตะวันออกกลางที่กำลังต่อรองกันอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเลือกไม่มีนะคะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องกลับไปอยู่กับปูตินแล้วล่ะค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะเดี๋ยวสัปดาห์นี้ค่ะทางด้านของเซเลนสกี้คงอาจจะต้องยอมไปหาทรัมป์ที่สหรัฐนะคะเพราะว่าตอนนี้ทรัมป์ชนะเลือกตั้งแล้วนะคะไม่ไปหาเซเลนสกี้ที่บ้านแล้วนะคะไม่ไปที่เคียฟแล้วนะคะไม่เหมือนกับตอนที่หาเสียงเลือกตั้งนะคะเพราะฉะนั้นเซเลนสกี้จะต้องเป็นฝ่ายมาหาเองถ้าอยากได้เงินช่วยเหลือต่อนะคะก็ต้องมาหาทรัมป์ค่ะเดี๋ยวตามกันต่อนะคะว่าจะว่ายังไงกันบ้างค่ะกี้เองก็กางแผนที่แล้วนะคะว่าตรงไหนมีแร่ตรงไหนมีน้ำมันตรงไหนมีก๊าซนะคะตอนแรกที่ทรัมป์ออกมาบอกเนี่ยก็ยังอึ้งอึ้งอ้ำอ้ำอยู่นะคะบอกว่า ที่บริเวณตรงนั้นน่ะรัสเซียเข้ามาแล้วนะคะเคียฟไม่สามารถที่จะเอาทรัพยากรมาให้ทำได้นะคะแต่ท้ายที่สุดกี้เองก็ต้องยอมรับสภาพแล้วล่ะค่ะ